สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ผมมหาแหม่งครับ วันนี้ผมมีเรื่องมาเล่านะนะฮะในท้องไร่ท้องนานะครับ ผมก่อนอื่นที่จะไปตรงนั้นนะฮะก็คือ เอ่อ ข้าวตอนนี้นะครับผมแปดเก้านะฮะแปดเก้าหรือกขหกหนึ่งนะฮะที่ที่เป็นพันธุ์ใกล้เคียงกันนะครับผมซึ่งอายุเต็มมันก็อยู่ประมาณเก้าสิบวัน ผมจะมาบอกว่าตอนนี้ ข้าวแปลงนี้เองเนี่ยอายุเดินทางมาได้แปดสิบสองวันแล้วนะครับ นี่ แปดสิบสองวันครับดูเป็นไงครับผมข้าวเพิ่งสลัดเกสรหมดกันเองนะครับผมซึ่งแน่นอนครับ ถ้าตามอายุปกตินะครับผมเหลืออีกแค่ เหลืออีกแค่สัปดาห์เดียวก็จะเก็บเกี่ยวได้นะครับผมแต่ถามว่าแปลงนี้ได้ไหมไม่ได้แน่นอนครับอายุจะเลื่อนไปประมาณเกือบยี่สิบวันนะครับผมนี่เนาะก็ถ้านับจากตรงนี้ไปนะผมมีอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสิบกว่าวันแน่นอนนะครับสิบสี่ สิบห้าวันมีแน่นอนนะครับผมซึ่ง มันเป็นปกติของข้าวนะครับผมที่โดนอากาศเย็นนะครับผมพอตอนเล็กนะครับ ตอนเล็กเนี่ยเตี้ยมากครับผมคือคือตอนเนี้ยข้าวข้าวเนี่ยอยู่ระดับ เลยเอวขึ้นมาแล้วนะครับผมสูงแล้วนะครับผมแต่ตอนเล็กเนี่ย คืบมือกว่าๆเองนะครับผมจนถึงห้าสิบกว่าวันเลยนะฮะหกสิบวันยังยังได้แค่หกสิบวันยังได้แค่ประมาณคืบมือเศษๆเองนะครับผมซึ่งก็แน่นอนครับคืบมือหนึ่งก็ประมาณสักยี่สิบห้า สามสิบเซนเนาะแค่นั้นเองครับผมแต่ตอนนี้ พอได้พอได้ออกรวงครับทะลึ่งออกมาครับเป็นไงฮะตอนนี้ เลยอกไปแล้วนะครับผมบางบางจุดที่เป็นลุ่มนะครับผมแต่บางโดยส่วนใหญ่นะครับผมก็อยู่ประมาณนี้ครับผมเลยเอวขึ้นมาออกดอกออกรวงขาวสม่ำเสมอเลยนะครับผมก็ มีเป็นบางแอ่งที่เป็นดอนนะครับ ก็ออกรวงเตี้ยหน่อยนะครับผม ออกรวงเตี้ยหน่อยแต่ว่าบางแอ่งที่สมบูรณ์นะครับ ออกรวงสวยดีนะครับผมที่ผมมาบอกวันนี้นะฮะผมจะบอกว่า อ่าข้าวนะครับผมถ้าเจออากาศหรือกระทบอากาศหนาวหนาวเย็นๆนะครับผมมันก็จะมีปัญหาเรื่องนี้แหละครับผมการออกรวงไม่สม่ำเสมอนะฮะทีนี้ก็ที่ผมใช้ไปนะรอบที่ผ่านมานะครับผมผมก็ใช้ปุ๋ยเกรดบวกนะครับผมผมใช้ปุ๋ยเกรดของอ่าอ่าซองข้างแดงนะครับผมก็คือยาร่านะครับผมใส่เข้าไปสูตรที่ผมใช้รอบล่าสุดนะครับผมผมใช้ สิบสาม ศูนย์ สี่ หก เลยนะครับผมแต่รอบก่อนหน้านั้นนะครับผมผมใช้สูตรเสมอ นะครับผมทีเนี้ยผมจะมาบอกว่ามันมันออกรวงค่อนข้างเสมอกันนะครับเนี่ยไม่หนีกันเลยนะครับผมไม่หนีกันเลยซึ่งค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับผมการการใช้ปุ๋ยทางใบกระตุ้นนะฮะแล้วก็บวกช่วงท้องผมก็บวกกับอิซาไบออนเนาะการบวกอิซาไบออนนะผมมันก็จะช่วยในเรื่องของเนี่ยแหละใบเขียวนะฮะใบเขียวก้านออกสุดนะครับผมมันก็จะช่วยตรงนั้นเนาะนะทีนี้ตอนนี้นะครับผมปัญหาที่จะเจอนะครับผมไม่ไม่ใช่จะเจอนะครับผมเจอแล้วก็คือในเรื่องของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับผมเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเริ่มทยอยเข้านะครับผมรอบที่แล้วเนี่ยขนาดว่าเราลองพื้นไพมิโตซีนไปด้วยนะนะครับผมลองพื้นไพมิโตซีนไปก็ก็ยังเจอนะครับผมเจอการระบาดเจอการเข้าทำลายแต่ทีเนี้ยเดี๋ยวตรงนี้นะครับผมจะทำการฉีดพ่นอีกนะฮะจะทำการฉีดพ่นด้วยเพลนัมนะครับผมเพลนัมเอาเพลนัมอัดเลยนะครับผมเป็น อ่าเป็นตัวยาป้องกันเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลโดยตรงนะครับผมก็เลยจะทำการฉีดหน้าตรงนี้นะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวจะทำการฉีดได้เลยนะครับเพราะว่าเห็นตัวแล้วก็ไม่ค่อยจะสบายใจเหมือนกันนะครับผมก็จะทำการฉีดเลยอันนี้คือชายขอบหัวไร่คันนาเนาะนะครับผมตรงกลางก็แน่นนะครับผมข้าวค่อนข้างแน่นที่เห็นไกลๆมัน อ่าออกรวงเป็นลูกขึ้นลูกขึ้นเนื่องจากว่าก็อย่างที่บอกครับแปลงนี้มันเป็นแปลงใหม่นะครับผมมันเปิดแปลงใหม่แล้วทีนี้ตรงไหนที่มันลุ่มมันก็จะสูงตรงไหนที่มันดอนมันก็จะเตี้ยหน่อยนะครับผมแต่ออกรวงเสมอเสมอกันครับก็คาดว่าน่าจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างพร้อมเพรียงกันนะครับผมรุ่นนี้นะฮะอย่าลืมนะครับผมรุ่นนี้เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลค่อนข้างรุนแรงครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะเจอนะฮะตอนนี้ก็คือ ฟ้าฝนมันเริ่มมาเนาะฟ้าฝนเริ่มมาอากาศมีความชื้นค่อนข้างสูงแล้วก็ในแปลงเนี่ยถ้าแหวกเข้าไปโหร้อนละอุครับมันละอุเลย นะแล้วเนี่ยแล้วทีเนี้ยการ เขาเรียกว่าการสะสมของเพี้ยมันจะสูงนะครับ ข้างล่างนะฮะอันนี้อันนี้ยังดีนะยังโปร่งนะครับผมคือแปลงยังโปร่งแล้วต้นข้างล่างผมสะอาดนะครับผมคืออากาศอย่างนี้เนี่ยผมจะบอกว่ามันมันมีความเสี่ยงอย่างยิ่งที่จะเกิดการสะสมของเชื้อราครับผมเชื้อราพวกอากาศใบแห้งใบเน่าเน่าคอรวงนะครับผมเวลามันออกมาเนี่ยครับผมเน่าวาหลุดเน่าคอรวงค่อนข้างอันตรายนะ บอกได้เลยครับว่าค่อนข้างเสี่ยงนะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีการฉีดสารป้องกันไว้นะครับผมในช่วงที่ข้าวกำลังจะเริ่มเปลี่ยนสีนะครับผมเริ่มเข้าสะสมแป้งนะครับมันจะเกิดการแบบมันจะเกิดแบบตรงอย่างคอรวงนะฮะอย่างคอรวงประมาณอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะถูกกินนะครับถูกถูกเชื้อรากินพอถูกเชื้อรากินคอมันจะหักครับผมคอหักคอพับนะฮะพอคอหักคอพับเป็นไงครับผมข้าวรวงนั้นเสียไปเลยนะฮะไอ้ตรงนั้นนะครับผมเนี่ยถ้าอย่างโดยเฉพาะหน้านี้เนาะที่ที่บางท่านเจอปัญหาเรื่องข้าวออกรวงไม่สุดนะครับผมอันนี้ผมก็ออกไม่สุดนะแต่ว่า คือคือมันออกสุดครับแต่มันยังสุดไม่สวยซึ่งปกติพันธุ์เนี่ยมันจะ มันจะขึ้นมาค่อนข้างสูงนะครับผมเนี่ยออกมาแค่นี้เองนะครับผม เนี่ยคือถ้าปกติพันธุ์พันธุ์นี้นะฮะมันมันจะสุดสวงเอ่อจะสูงนะครับผมเนี่ยมันต้องสูงอย่างนี้เลยขึ้นมาเป็นสองข้อนิ้วเลยนะครับผมแต่รอบนี้มันออกไม่สุดอย่างนี้นะครับผมมีโอกาสเสี่ยงที่จะ เจอการสะสมของเชื้อรานะครับผมเชื้อราในที่นี้ก็คืออย่างที่ผมบอกไปกาบใบแห้งใบเน่าเน่าคอรวงเนี่ยอันนี้อันนี้ก็เจอนะครับผมเอาเป็นเคสตัวอย่างเลยนะครับนี่นี่เห็นไหมครับ นี่ในแปลงเห็นไหมครับผมเนี่ยที่เขาเรียกว่าเน่าบาหลุดกันนะครับผมเน่าบาหลุดเน่าคอรวงกันนี่แหละนะครับผมคือเวลามันเข้านะครับผมมันจะเข้าตรงนี้ก่อนซอกใบซอกใบธงนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมใบธงมันจะเหี่ยวแห้งแล้วก็หลุดร่วงไปนะครับผมจนเป็นสาเหตุที่เรียกว่าเน่าบาหลุดนะครับผมถ้าแล้วนานๆไปนะครับผมมันก็จะเข้าคอรวง พอกินคอรวงนะครับผมถ้าเชื้อมันยังไม่หยุดนะกินคอรวงคอรวงก็จะหักพับนะครับผมแล้วจะทำให้ อ่าเกิดปัญหาเมล็ด ลีบแห้งแล้วก็ผลผลิตตรงนั้นก็จะเสียหายไปเลยนะครับผมดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องกลัวนะครับผมผลนี้ก็คือในเรื่องของ นอกจากเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลแล้วนะครับผมก็จะเป็นเน่าวาหลุดคอรวงนะครับผมถ้าถามว่าผมใช้อะไรนะฮะตอนนี้ ช่วงท้องนะครับผมผมใช้ออติว่าเนาะนะครับผมช่วงท้องผมรับท้องใช้ออติว่าที่ฉีดพ่นไปแล้วก็รอบท้องที่ตัวกันกันเพี้ยผมใช้ตัว แอปซินไปแล้วก็บวกไพมีโทซินที่เป็นไพมีโทซินทั่วไปนะครับผมแต่รอบนี้ที่ผมจะใช้ก็คือผมจะใช้เพลนัมครับ นะมันมันหลีกไม่ได้แล้วนะครับผมต้องใช้เพลนัมแล้วนะครับผมก็ต้องใช้เพลนัม ในการฉีดนะครับบางจุดที่มันเข้าหน้าหนานะครับผมมันก็จะ ทำลายได้ค่อนข้าง เป็นแอ่งเลยเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าถ้าใช้เพียวน้ำไปก็คาดว่าต้องหยุดนะครับผมแล้วก็เชื้อราที่ผมใช้ตัวนี้คือตอนนี้รับรวงเนาะก็คือจะต้องใช้ตัวอะโมเล่นะครับผมนี่แหละที่สำคัญนะครับผมส่วนใครจะใช้หนอนม้วนใบนะครับผมก็จำเป็นต้องใช้เนาะนะครับผมหนอนม้วนใบที่ใช้ดูดซึมนานๆเป็นการไข่ด้วยก็ก็เป็นตัวลูเฟโนรอนนะครับผมถ้าผมใช้ก็คือใช้ตัวแท็กซาร่านะครับผมจะค่อนข้าง อยู่ได้นานหน่อยนะครับผมมันคุมทั้งไข่แล้วก็ฆ่าทั้งตัวได้นะครับผมก็ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมพา มาแนะนำนะครับผมกับกับกับท่านใดที่ถามว่าใช้สารอะไรนู่นนี่นั่นนะครับผมถ้าถ้าในเรื่องสารนะครับผมใช้ประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าในเรื่องวิธีการจัดการนะครับผมผมได้รอบได้ได้รุ่นนะครับผมระยะห่างนาผมก็ต้องฉีดนะฮะก็คือผมให้ความสำคัญกับ เรื่องระยะเวลาในการป้องกันและกำจัดมากกว่านะครับผมแต่ว่าเรื่องสารนะผมคือบางทีเราก็ล็อกไปแล้วเนาะ ว่ารุ่นไหนแบบไหนข้าวประมาณไหนเราจะใช้สารอะไรนะครับผมก็วันนี้เลยเอามาอัปเดตกันครับผมหากท่านใดมีปัญหาสงสัยเนาะเจอคำถามเจอปัญหาใดนะครับผมสามารถเอามาแลกเปลี่ยนพูดคุยนะครับผมก็ผมพยายามที่จะ คุยกันเนาะเพื่อที่จะเป็นการแก้ปัญหานะครับผมแต่ เรื่องหนึ่งที่ผมจะอยากทำนะครับผมก็คือ มานั่งพูดคุยกันนะครับผมว่าข้าว วันหน้าที่เราจะทำกันนะครับผม เราจะทำพันธุ์อะไรกันดีเนาะนะครับก็เดี๋ยวเอาไว้เป็นวิดีโอถัดไปก็แล้วกันนะครับผมที่เราจะมานั่งคุยกันนะครับผมว่าเราจะทำพันธุ์ไหนดีเพื่อที่จะตอบสนองต่อสภาพอากาศและเรื่องผลผลิตที่จะได้นะครับเรื่องของราคาด้วยอะไรด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็คงจะ ฝากไว้กับประเด็นแค่นี้นะครับผมเนาะหากท่านใดมีคำถามสงสัยพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับผมก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับผมหรือเข้าไปพูดคุยในเพจเกษตรกรบ้านนอกบอกเล่าชาวเกษตรนะครับผมก็เป็นเรื่องราวเป็นปัญหาที่เราจะมานั่งคุยกันเพื่อ อ่าเป็นการรับมือนะครับผมเราสร้างภูมิคุ้มกันให้กับการทำไร่ทำนาของเราก็แล้วกันนะครับผมโอเคครับวันนี้ ผมคงจะฝากไว้กับประเด็นแค่นี้นะครับผมวันหน้ามีเรื่องราวอื่นใดจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านรับชมพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง มหาแหม่งลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ